ปีหน้าเนี่ยพ่อจะถมแล้วก็ทำถนนยาวเข้าไปข้างใน
เย่เราก็จะได้เข้าไปที่เราสะดวกแล้ว
ประมาณน่าจะประมาณ เป็นถนนน่าจะประมาณ หกเมตร
อืมสวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง MAYDAY STORY นะคะ เป็นไงพี่เหน่ง
ทาสีแล้ว
ทาสีแล้ว
รองพื้น
บ้านน้องโนเบลกับพี่นิวตันนะคะ น้องโนเบลที่
อ่า
เราไปหาเมื่อวานก่อน
ก็ ถ้าประมาณสัก อีก สองสาม เดือนน่าจะได้อยู่แล้วแหละ ตอนเนี้ย
อืม
เพราะว่า ฉาบเฉิบอะไรหมดแล้ว อันนี้สีจริงแล้วบ่ครับ
อ๋อเป็นรอง
อ๋อรองพื้นอยู่
เพื่อนชีต้าชูก้านะคะ อยู่ข้างหน้านะคะ
ปากแปร
เพื่อนเยอะมากเลย
โอ้ครบครู่เลยเนี่ย
เพื่อนเยอะมากเลยนี่
เอาไปไหนล่ะ
<laughs>
เหมือนดูในนิตยสาร บ้านเลย
อืม
ช่างบอกว่าเพิ่งลองเป็นสีรองพื้นครับยังไม่ใช่สีจริง
เธอจะมีเพื่อนมาอยู่ด้วยแล้วนะ บ้านเสร็จเมื่อไหร่ก็มีเพื่อน
มาดูไว้นะ เอฟ ซี เผื่อ เผื่อว่า เราจะมีโอกาสมีบุญวาสนาได้ทำบ้านแบบนี้
<laughs> พี่เหน่งถ้าพี่มีลูกคนที่สี่ค่อยทำ
คนที่สี่ใช่ ก็ เอฟ ซี นะครับตรงนี้เป็น บ้านของน้องสาวแล้วทีเนี้ยด้านหน้านะ ถ้า เอฟ ซี มองเห็นน่ะตรงนั้นจะเป็นถนนเล็กๆนะครับ
อืม
ก็คุยกับแม่อยู่พ่อบอกว่าเดี๋ยว ปีหน้าช่วงปีหน้าเนี่ยพ่อจะถม แล้วก็ทำถนนยาวเข้าไปข้างใน
เย่เราก็จะได้เข้าไปที่เราสะดวกแล้ว
ประมาณน่าจะประมาณ เป็นถนนน่าจะประมาณ หกเมตร
อืม
ถึงจะพอถมยาวเข้าไปนะ เอฟ ซี ถมเข้าไปข้างใน
ก็ต้องเลื่อนสายไฟด้วยใช่ไหม
หกเมตร ก็เลื่อนอยู่แล้วตอนนั้นมันเป็นสายไฟชั่วคราว
อ๋อ
สายไฟชั่วคราวก็ถมเข้าไปแล้วตรงนั้นก็ ก็ค่อยว่ากัน อืม เพราะว่าตัวนี้มันเป็นถนนแบบว่าทำเองมันมันเป็นบักลงเข้าไปข้างล่าง
อืม
เขาเรียกว่าระดับมันต่ำลงไปข้างล่างแต่ปีหน้า พ่อบอกว่าอยู่ว่าพ่อบอกอยู่ว่าเดี๋ยวจะทำเป็นถนนหกเมตรเข้าไปข้างใน
อืม
เพราะว่าเริ่มว่างแล้ว
ลำบาก
เริ่มว่างแล้ว
<coughs> ไม่ว่างนี่คืออะไร
ปีที่ผ่านมาไม่ค่อยว่างเท่าไหร่ เนี่ยอากาศเย็น สบาย นี่ กระเบื้อง แล้วก็มีสแตนเลส
นี่เห็นไหมพี่เขาติดถึงข้างบนเลย
อืม แสดงว่าเขาออกแบบมาดีแล้ว โอ้นี่
จริงๆตอนทำบ้านแรกๆของเราหนูก็อยากให้พี่ติดถึงข้างบนแต่พี่บอกว่าครึ่งเดียวก็พอ
อืม เพราะว่าพี่ยังมองไม่ออก เหมือนแบบว่าเข้าไปใน นิตยสารเนาะถ้ามีข้าว ปลูกใหม่ๆก็คงสวย
อืม ถ้าพี่ทำพี่ก็ต้องไปถมดินก่อนตรงนั้นน่ะ
ทุก
ต่อจากตรงนั้นขึ้นมาอีก
โอ้สุดยอดเลย ทุกๆครั้งที่เรามาก็คือจะเป็นขั้นตอนที่เพิ่มมากขึ้นเนาะตอนแรกยังเป็นแค่โครงต่อมาก็มาก่ออิฐแล้วก็มาวันนี้คือเริ่มลงสีรองพื้นแล้ว
อืม อืม
พวกระบบอุปกรณ์ไฟฟ้าอะไรต่างๆเนี่ยก็จะ เจาะเข้าไปในผนังนะ เอฟ ซี นะครับเจาะเข้าไปในผนัง ตรงนี้น่าจะเป็นห้องห้องนั่งเล่น
ห้องเลี้ยงโนเบลหรือเปล่า
ห้องเลี้ยงโนเบลโนเบลอยู่ข้างล่างอืม โอ้ขนาดมองไปที่รถเรายังโอเคเลยดูดิ นี่ พระอาทิตย์ตก น้องๆเขาก็จะได้อยู่กับธรรมชาติเนาะ
อืม
เพราะว่าตอนนี้น้องสาวบ้านอยู่ในตลาดนะผมอยู่ในตลาด ก็ เอ่อเวลาที่ ลูกชายมาที่เนี่ย มาอยู่ที่กองทรายเนี่ยจะชอบนั่งเล่นแล้วก็ใช้เวลาได้นานเลย
อืม
คงเป็นเด็กวัยรุ่นน่ะเด็กวัยวัยรุ่นเนี่ยเหมือนพี่อะตอนเป็นเด็กพี่ก็ชอบเล่นกองทราย
อืม
พอได้นั่งปุ๊บก็จะเป็นชั่วโมงเล่นได้ มองขึ้นไปข้างบนนะมีไฟระย้าเนาะเมย์เนาะ
อืมอืม
แล้วก็มี ภาพเนาะโห
พี่นุชบอกว่าถ้ามองก็เอาเงินมาช่วยแต่งบ้านด้วย
<laughs> โอ้ดูดิ ขนาดยังทาสีไม่เรียบร้อยยังสวยขนาดนี้เลย เหมือน ภาพวาดเลยอะ เขาทาหนานะ
ใช่
พี่จับดูทาหนามากเลยสีสีรองพื้นเห็นมากดูดิ แต่ละแผ่นจะมีความกว้างเท่ากันโดยใช้ ตัวแผ่นรัดของเนี่ยเป็นตัว ห่างระยะของมัน เอามือจับ เรียบไปด้วยกัน เรียบไปด้วยกัน
พี่หน้าต่างใหญ่มากเลย
วิวสวยเนาะ
อืม ชอบละสิ
อืม
<laughs>
แค่เงายังสวยเลย โอ้ห้องนี้ก็ดู ลึกลับนะครับผม ว้าวขนลุกเลย มีละมี ฝ้าตรงนี้ด้วยไหมเป็นฝ้าที่ไม่ใช่ฝ้าเรียบนะ เป็นฝ้าแบบว่ามีระดับของมันอะเป็นรูเข้าไป อืม มาแอบขโมยดูบ้านน้องสาวนะ เอฟ ซี เผื่อมีไอเดีย เอาไปทำอีกยี่สิบปีข้างหน้า สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง MAYDAY STORY นะผมตอนนี้ผมอยู่ที่ โรง เตี๊ยมสุดขอบฟ้านะผม โรงเตี๊ยมสุดขอบฟ้าถ้าหากว่ามองไปด้านหลังนะครับผมจะ ส่องให้ดูซ่อนแก้ว อยู่ที่เขาค้อครับตอนนี้เราอยู่ที่เขาค้อ ผาซ่อนแก้วอยู่ด้านหลัง ใกล้ๆเลยนะ เอฟ ซี นี่ ก็พาน้องเมย์นะครับมาทาน ข้าวนะผม ขึ้นรถมานี่ เอฟ ซี ดูสิ นี่ ทางขึ้นแบบชันมากนะครับผม ชันมากคือถ้าแบบว่า คนที่ขับรถไม่ค่อย ชินทางหรือว่าขับมาใหม่ๆเนี่ยน่าจะไม่ไม่กล้าขับขึ้นมาแล้วก็สมรรถภาพของรถเนี่ยก็ต้อง แรงพอสมควรนี่ เอฟ ซี ดูข้างหลังเห็นผาซ่อนแก้วไหมครับอยู่ตรงนี้ เนี่ย ผาซ่อนแก้ว เดี๋ยวเราลองเดินดูรอบๆดูนะครับเป็นยังไงบ้างซินเจียยู่อี่ซินนี่ห้วนชายนะครับผม นี่น่าจะเป็นท่านขงเบ้งนะครับ ท่านตือป้วยไก่ตือป้วยไก่ท่านมีไม้เซลฟี่ด้วยนะครับ นี่ไม้เซลฟี่ของท่าน ก็ปีหน้าก็ ขอเอ่อ เงินทองไหลมาเทมานะครับผมท่านต้องขอ ขอพรจากท่านด้วย ถ้าผมจำไม่ผิด ถ้าถ้าให้ผมเดานะน่าจะเป็นท่านปรมาจารย์ตักหมอ นะครับ ตักหมอ คอฟฟี่ โอ้โห พระอาทิตย์กำลังตกนะครับ นี่ เอฟ ซี เขาเหลียงซาน มองไปทางนู้นก็จะเป็น ผาซ่อนแก้ว โรงเตี๊ยมนี่โรงเตี๊ยมครับ เอฟ ซี บรรยากาศดีมาก จากฝั่งนี้จะเห็นพระอาทิตย์ตกไหม เขาจัดดีมากเลย เอฟ ซี จัดดีมาก อ๋อไม่เห็นพระอาทิตย์ตก แต่ตรงนี้ก็สวยนะครับ วิวสวยมากเลย พระอาทิตย์น่าจะตกฝั่งนี้ครับ ตกไปแล้ว เหมือนอยู่เมืองจีนเลยฮะ เดินเข้ามา นี่เหมือนเมืองจีนเลย นะผมเคยมาทานที่นี่เป็นแบบว่าเป็นพวกขาหมู พวกขาหมูพวกอะไรพวกเนี้ย ให้ดูบรรยากาศใน เอฟ ซี ตรงนี้ก็เป็นห้องน้ำ ตำนานแห่งขุนเขา จะเป็นช่วงเย็นๆนะฮะ นี่ โอ้โห เราเคยมาทานแต่ว่าเป็นทานตอน ตอนดึกนะ อ่ะเมย์ ลองบรรยายหน่อยสิ
ตาปือ
เราเคยมาทานใช่ไหมเมย์
ใช่แล้วค่ะเราเคยมาเมื่อ กี่ปี
สองปีที่แล้ว
ใช่
ตอนช่วงโควิด
อ่า มาช่วงดึกนะคะก็จะไม่เห็นวิว
อืม
หนูสั่งกับข้าวให้พี่แล้ว
โอเค
เป็นขาหมูหมั่นโถกับต้มจืด เยื่อไผ่ปู
อ่าฮะ
เอาอย่างอื่นแทนไหมคะ มีต้มยำรวมมิตรต้มยำกุ้ง เต้าหู้หมูสับ
กินหมดไหม
มาแล้วเม
ไม่ได้
ขาหมูนี่ F เอฟ ซี ดูนะครับผม
ขาหมูหรือขาเมีย
ขาเมีย นี่นะ เอฟ ซี ขาหมูที่นี่ก็จะเสิร์ฟแบบนี้เลยชิ้นโตๆนะครับผมน่ากินน่ากิน นี่ราด เสิร์ฟพร้อมกับ อะไรนะ
มันโถ
มันโถนะมันโถนี่เป็นลูกเป็นลูกนะครับ ผมกินสองเมย์กินแค่หนึ่ง เทียบเทียบกับหน้าผม แต่ทำเป็นปกก็ได้นะ เอฟ ซี นี่ จะหกไหมนี่
อืม
อืม ตอนนี้เราอยู่บนเขาค้อนะครับผมด้านหลังของผาซ่อนแก้ว
ใช่
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะไปไหว้ผาซ่อนแก้วก่อนที่จะกลับ ไปเพราะว่าขามาเราตั้งใจว่าจะไหว้แต่ว่า ไม่ไม่ได้ไหว้เราไปก่อน
ไม่ทันเวลา
ไม่ทันเวลานิ่มมากมีมีดูดิ นิ่มมากนี่นี่นี่ คือเราสั่งหลายอย่างนะแต่เขาบอกว่าหมด เราก็เลยเหลืออยู่แค่นี้นี่หอมมาก เอฟ ซี นี่น้ำจิ้มเราวางไว้ข้างล่างก่อน
เอ้ยพี่หนิง
นี่
<laughs> กินเหมือนจก
กินแบบข้าวเหนียว
จกปลาแดก
กินมันจกข้าวเหนียวนี่ เอฟ ซี
คิดอือหือ
อืม
ได้บรรยากาศสุด
อร่อยอร่อย อืม โอเค
ๆห้องน้ำดีอยู่
น้ำดีเหรอ
อืม
อืม ทานข้าวกันนะครับ ที่ร้านโรงเตี๊ยม หลังฟิโนลาเต้หลัง อะไรนะพระอะไรนะ
ผาซ่อนแก้ว
ผาซ่อนแก้วโอเค นี่อันนี้ก็คือตักใช่ไหม
ไม่ตักมั้งดู
เนี่ยไม่ตักเลย <laughs> วันนี้ก็พักเหนื่อยกันนะเพราะว่าน่าจะเดินทางกลับ กลับไม่ทันแล้วล่ะถ้าถ้ากลับตอนนี้คือถึงบ้านน่าจะตีสาม เพราะว่าจะแวะระหว่างทางตลอด นะครับ แวะอยู่หลายครั้ง เดี๋ยวเราจะไปร้านที่ ขายถั่วใช่ไหม
อืม
ร้านขายถั่ว
เขาเปิดดึกอยู่เนาะ
น่าจะเปิดดึกอยู่
โอ้ย ถ้าเราไปดริงก์กันตอนดึกก็ คงไม่พ้นโรงแรมใกล้ๆนั่นแหละ
<laughs>
หนูลืมไปว่าหนูไม่ค่อยถนัดขาหมู
นิ่มไหม
นิ่มอยู่ หรือว่าหนูต้องกินกับข้าว
แง้งมันแง้ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูวิว นี่นี่นี่ มาค้างที่เขาค้อ
อืม <laughs> สวัสดีครับ เออยิ้ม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  <laughs> เออ ยิ้มยิ้มยิ้มกินข้าวหรอบ่ กินข้าวบ่ กินข้าว กินขาหมูบ่
กินขาหมูไม่หมดเลย
<laughs> นี่ขาหมู บรรยากาศยามเย็นนะครับผม เมย์เป็นไงบ้างอากาศ
หนาวมาก
อากาศหนาว <laughs> อากาศกำลังเย็นครับ เมย์บอกว่า ไม่ไหวแล้วพี่เน่ง หนูขอ
ไปอาบน้ำอุ่น
ไปอาบน้ำอุ่นก่อน ก็ เดี๋ยวจะไปพักผ่อนกันนะผมวันนี้ เมื่อกี้อยู่พิษณุโลกยังไม่หนาวเลยอ่ะ
ใช่พิษณุโลกหนาวช่วงเช้า
อืม อืม อีซินนี่ห้วนชัยตักมอคาเฟ่ คงเบ่ง เอ่อ ตือฮวน แล้วก็ตักหม้อนะครับผม
ไปละ รู้สึกว่าอาหารแพงขึ้นหลังโควิด
ตอนนี้เราจะออกจาก ร้านโรงเตี๊ยม
เลี้ยวซ้าย
แล้วนะครับผม
หัก
แล้วก็เลี้ยวซ้าย
ระวังรถขึ้นมานะ
สี่สิบห้าองศาใช่ไหมมากกว่าสี่สิบห้าองศา น่าจะประมาณห้าสิบองศา
บังบัง
นู่นเห็นผาซ่อนแก้วไหม
ขาวขาว
ขาวๆเราขับอยู่หลังผาซ่อนแก้วนะผม ฉะนั้นถ้าใครที่คิดว่าผาซ่อนแก้วสูงแล้วแต่ว่าเราเนี่ยอยู่สูงด้านหลังลงมาอีกนะผม มองไปทางนู้นนี่ก็เห็นภูเขา เห็นไกลๆลิบๆเลย รถถ้าหากว่าไม่มั่นใจนี่อย่าขึ้นมานะครับ เอฟ ซี
เบรกเราดีอยู่เนาะ
เบรกเรานี่เพิ่งเปลี่ยนมาครับผม เพิ่งเปลี่ยนมา เนี่ยฮะ
เขาเปิดให้ให้นอนยังหรือ
พี่ โมย่า
หรือว่ามันเป็นบ้าน
ชกโมโยเขาค้อ โมย่าเขาค้อ
โมโย
โมโยไม่ใช่โมโย
เปิดอยู่
เปิดนะฮะก็จะมีที่นั่งให้ ดื่ม
ดีค่ะ
สวัสดีครับ
เหมือนเขากำลังกินข้าวอยู่
เป็นเหมือนกับว่าร้าน
พี่โนลาเต้
อะไรสักอย่างที่ เป็นโรงเตี๊ยมจริงๆอ่ะ
เลี้ยวขวา
เลี้ยวขวานะเลี้ยวขวา
ถึงแล้วพี่โนลาเต้น
นี่พี่โนลาเต้จอดรถฟรี บางทีมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเขาอยากมาถ่ายลงถ่ายรูป เขาก็มาจอดที่นี่ได้
ใช่